สวัสดีทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ
วันนี้มีอัปเดตมาใหม่เพียบเลย
ถูกต้องมีอัปเดตมาถึง2แพทเลย10ตัวเลยพี่ฝน เอาล่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนี่59กับ58
โห วันนี้มีเยอะชะมัดเลยนะเนี่ย
แต่ว่าแต่ละตัวพี่เอกไม่รู้จักเลยสักตัวหนึ่งอะดิพี่ฝน
อุ้ย อันนั้นเหมือนเคยเห็นมาก่อนเลย
อันไหนอะ
อันสีเหลืองๆน่ะ
อันอะเหลืองเนี่ยเหรอ
เออใช่แล้ว
อันนี้ก็เหมือนเชรคอันนี้ก็เหมือน
คาวบอย
คาวบอยนี่คือใครอ่ะ
ก็ตำรวจคาวบอยไง
เป็นคาวบอยกันดื้อๆเลยเหรอ
อันนี้เหมือนปุ๊กปิ๊กเลย
ไหนมีเหมือนปุ๊กปิ๊กด้วยเหรอ
ใช่แล้วเมื่อกี้สีฟ้า
อ๋อแต่ปุ๊กปิ๊กเราสีเทาไม่ใช่เหรอพี่ฝน
ๆแล้วนี่อะไรอ่ะ
เอาเจอเลยสีฟ้า นี่ไง
นี่ไงได้เหมือนปุ๊กปิ๊กเลย
เหมือนจริงๆเหรอ
ใช่แล้วลองเปิดให้ดูหน่อยได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะ
โอ้
นี่เหมือนปุ๊กปิ๊กจริงๆอะเหรอ
แลบลิ้นมาด้วย
ใช่ฉันที่ไหนฉันไม่เคยแลบลิ้นยาวขนาดนั้นสักหน่อย
นี่ไงหน้าเหมือนเดียเลยทำเป็นแมวอ่ะ
ฉันเป็นแมวก็ไม่ได้หมายความว่าแมวตัวอื่นจะต้องเหมือนฉันสักหน่อย
เนี่ยแมวชัดๆเลย
ไม่เอาฉันไม่ชอบ
รถไฟแมวปุ๊กปิ๊ก
ก็เหมือนปุ๊กปิ๊กอยู่นะปุ๊กปิ๊ก ยังไงก็เท่แล้วนะต่อไปนี่เราไปดูแพทอื่นกันนะ
เราจะต้องไปตามหาตรงไหนอ่ะ
มีที่แมนชั่นแล้วก็มีที่บ้านตรงนี้ด้วยพี่ฝน
บ้านอะไรอ่ะ
หมู่บ้านตรงนี้ไง
หมู่บ้านใกล้ๆกับแมนชั่นเนี่ยเหรอ
ใช่หมู่บ้านนี้เขาบอกว่าอยู่หลังกล่อง
หลังกล่องถ้าหลังกล่องก็อยู่ข้างในไง
กล่องไหนอ่ะ
มีตั้งหลายกล่องต้องเข้าไปดูอ่ะ
จริงเหรอ อาจจะอยู่กล่องข้างนอกก็ได้นะตรงนั้นก็กล่องนะพี่ฝน
มีตรงไหนที่เรืองแสงหรือเปล่าอ่ะ
นี่ไงเจอแล้วกล่องนี้
อ๋อนี่ไงเขาเรืองแสงจริงด้วย
นี่อะไรอะหมีขั้วโลกเหรอ
เฮ้ย ทำไมแผนนี้มีหน้าตาเหมือนปุ๊กปิ๊กเยอะจังเลย
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะฉันก็เป็นแค่แมวตัวหนึ่งน่ารักน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเราเข้าไปในแมนชั่นเราจะเจออีกหนึ่งโต๊ะใช่หรือเปล่า
พี่เอกเห็นในแมนชั่นนะเขาจะมีคล้ายๆกับทหารนะ
รถไฟคุณทหารงั้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนทหารแต่เป็นทหารยุคเก่าเลยอะพี่ฝน นี่ทางนี้ทางนี้
ทหารยุคเก่าเหรอ
ใช่แล้วทหารนู่นนะสมัยสงครามโลกครั้งที่1นู่นเลยอะ
โอ้ยาวไกลชะมัดเลย
ใช่แล้วสมัยที่พวกเรายังไม่เกิดแน่นอน นี่ทางนี้หรือเปล่านะ
มีหรือเปล่าอ่ะ
นี่ไงเจอแล้ว
อ้าวเจอจริงด้วย
เปิดแล้วนะ
เปิดเลย
เฮ้ยอาชึบพึบ นี่ไง
โอ้นี่ไงเขาใส่หมวกคุณทหารมาจริงด้วย
ใช่เปล่าพี่ฝนน่าจะใช่คุณทหารนะ
ต้องลองเปิดดู
เดี๋ยวค่อยไปเปิดดูตอนท้ายนะทุกคนเก็บไว้ให้ครบ
แล้วไปไหน
ไปที่อื่นต่อ
ไปไหนแล้วเนี่ยพี่ฝนหาไม่เจอ
ข้างนอกข้างนอกมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยว มีอ้าวแย่แล้ว
ไปไหนอีกอะ
หลุดเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวเราต้องไปที่วัดด้วยนะ
หลุดเข้าไปที่วัดไม่ใช่เราต้องไปที่วัด
มานี่มานี่ทางนี้เข้าวัดนั่นไงพี่ฝนวัดอยู่ตรงนั้นเอง
แล้วคำใบ้เขาบอกว่า
อยู่ในกล่องในวัด
อยู่ในกล่องในวัดงั้นเหรอ
ใช่แล้วต้องเข้าไปหากล่องให้เจอแล้วก็จะเจอของข้างในนั้น
แต่ว่าถ้าเราจะต้องเข้าไปเราจะต้องมาหยิบกุญแจ
ใช่แล้วเราต้องมาหยิบกุญแจโอ้คราวนี้ใครที่มาทีหลังเนี่ยเข้าวัดทีนึงได้แบบ20ใบได้มั้ง
ได้เยอะนะ
ถูกต้องในวัดนี่เพกหาเยอะมากแล้วอ่ะ
ไขกุญแจแล้ว
เฮ้ยชึบ
มาแล้วทุกคน
หากล่องหากล่อง
กล่องนี่ไงใบที่หนึ่ง
ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี
กล่องในวัดนี่มีเยอะนะ
สวัสดีครับลุงวอเตอร์
อ๋อไม่ได้เจอกันมาตั้งนานนะ
ครับตรงนี้มีเปล่านะไม่มี กล่องนี้มีหรือเปล่าไม่มี
กล่องตรงนี้ก็ไม่มี
กล่องตรงนั้นก็ไม่มีเอ้ยนี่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 
เจออะไรเหรอ
นี่รถไฟสีเขียว
เรื่องแสงเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้เฮ้ยอันนี้เหมือนคราวที่แล้วที่เราตามหาแหละ
เหมือนคอมพิวเตอร์อะไรสักอย่างอะ ใช่ไหมอะพี่ฝน
ก็น่าจะใช่ละมั้งเป็นตู้คอม
งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะไปก่อนนะครับลุงวอเตอร์
อ๋อโชคดีโชคดี
โอ้โหไม่ได้เจอกันตั้งนาน เอาละพี่ฝนเราไปตามหาที่อื่นกันต่อดีกว่า
เราจะไปตรงไหนกันต่อ
เขาบอกว่าเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนนะ เขาบอกว่ามันจะอยู่ที่ หมู่บ้านทางเหนือ
หมู่บ้านทางเหนืองั้นเหรอ
ใช่อันนี้อยู่ในถ้ำนะอันนี้อยู่ในหมู่บ้านทางเหนือที่เป็นชายหาด
หมู่บ้านทางเหนือนี่ต้องผ่านคุณพี่ชายชาวชาลีเปล่า
นี่ตรงหมู่บ้านชาลีก็มีแล้วก็ในถ้ำพี่ฝน
ในถ้ำงั้นก็ใกล้ๆแถวนี้อะสิ
งั้นใกล้สุดเราลงถ้ำก่อนดีกว่ามา ทางนี้ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวไปลงที่ถ้ำมาแป๊บเดียวก็เจอแล้ว
ระวังให้ดีนะถ้าไปที่ถ้ำจะเจอคุณลุงคนนั้นอ่ะ
เราก็ลงท่องนี้ <laughs> ลงทางนี้แทน
ลงช่องเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วโดดเลยโดดเลยนั่นไงเขายืนอยู่ตรงนั้นนะ
ฮะเดี๋ยวตามไป
มานะตามมานะตามมา
พึบชึบ เจออะไรบ้างเปล่า
ตรงนี้บ่มี
เจอไหมอ่ะ
อันนี้ก็ไม่มี
ไม่เจอเหรอ
อันนั้นก็ไม่มา ทางนี้ข้างล่างไม่มี
คำใบ้เขาว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่าอยู่ในถ้ำ
ในถ้ำแล้วในถ้ำตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้บอกว่าตรงไหนของถ้ำมาดิ
งั้นเราก็ต้องไปตามหาเรื่อยๆอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะทางนู้นไม่น่าจะมีนะ
อันนั้นคือคุณแมงมุม
เดี๋ยวไปดูในนี้ก่อนเผื่อมีในนี้
ตรงที่มีพิกแอกเหรอ
เฮ้ยพี่ฝนเพกเจอไข่สนิม
ฮะไข่สนิมเหรอ
นี่ไงเป็นสีสนิมเนี่ย
ลองกดให้ดูหน่อย
ชึบ
ได้อะไรมา
อ้าวเป็นไม้แทนไม่ใช่สนิม
ได้คุณรถไฟต้นไม้เหรอ
ไม่ใช่ต้นไม้เป็นลายไม้แบบนี้เลยอ่ะ
เป็นลายไม้อ๋อเป็นแผ่นไม้กระดาน
ใช่คราวนี้เราก็จะออกไปที่หน้าถ้ำทางนี้พี่ฝน
ไปไหนเนี่ยไม่รอเลย
นี่หน้าถ้ำมันจะเสี่ยงๆหน่อยทางนั้นน่ะ
นี่จะต้องเจอคุณคนนั้นแน่นอน
นู่นเขาบอกว่าอยู่บนภูเขา
บนภูเขาลูกไหนอ่ะ
ภูเขาลูกที่อยู่หน้าถ้ำอ่ะ
โอ้พี่ฝนโดนแล้วอ่ะ
มาดิอ้อมมาเร็วเข้า
อ้อไม่ทันแล้วโดนไปหนึ่งแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นทางนี้ดีกว่า นี่ขึ้นทางนี้มาเร็วมาเร็ว
โอ้โอ้เขาวิ่งไล่ตามมาแล้วอ่ะ
ไม่เห็นมีเลยอ่ะโอ้
เจออะไรมั่งเปล่า
เจอแล้วเจอแล้วแอบอยู่ตรงนี้
โอ้วันนี้เจอไวเหมือนกันแฮะเจอหลายใบด้วย
เจอง่ายมากเลยรอบนี้ มาเก็บ
เก็บให้หมดเลย
นี่อะไรอ่ะตัวเหลืองๆ
เดี๋ยวเมื่อกี้หน้าตาเหมือนเคยเห็นมาก่อนเลย
เหรออันนี้พี่เอกจะต้องไปหมู่บ้านทางเหนือ
อันนี้คือคุณคาวบอย
ใช่คาวบอยเขาบอกว่าอยู่บน ภูเขาที่ใหญ่ๆตรงถ้ำอ่ะ ก็
ภูเขาลูกนั้นเหรอ
ไม่ลูกนี้ก็ลูกนี้อ่ะไม่มีแล้วพี่ฝนเร็วเข้ามาเร็ว
กำลังตามไป
ตามมานะตามมา ทางนี้ทางนี้ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อวิ่งไล่ตามอยู่อะดิ
แล้วจะขึ้นยังไงอะภูเขาลูกเนี้ย
ก็ต้องหาทางขึ้นแถวนี้ก่อนมันจะมีเหมือนทางลาดๆขึ้นไปไง
เดี๋ยวพี่เอกตามหาทางลาดก่อนนะ เดี๋ยวตรงนี้มีก้อนหินน่าจะพอปีนขึ้นไปได้อยู่นะพี่ฝนนะ
ข้างหน้าก็ขึ้นไปได้แล้วเหรอมั้ง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกปีนขึ้นทางนี้เลยนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บทางนู้น เอาไงดีอะ
ขึ้นเลย
นี่ไงนี่ไง เนี่ยขึ้นตรงนี้ได้แน่พี่เอกว่าขึ้นได้
ขึ้นไปเลยเดี๋ยวก็เจอเองอ่ะ
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบไม่ถึงไม่ถึงอึบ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 
นี่ฝั่งนี้ขึ้นได้แล้ว
ไหนอะ
นี่ไงฝั่งข้างหลังเนี่ย
อ้าวทางนั้นขึ้นได้เลยเหรอ
ขึ้นได้เลย
โถเอ้ย นี่ขึ้นมาข้างบนทุกคนจะได้มองเห็นชัดๆเขาบอกว่าอยู่
เจออะไรมั่งเปล่า
ที่ภูเขาอ่ะ
ที่ภูเขาเหรอ
อยู่ตรงไหนกันนะไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ภูเขาลูกนี้เปล่าอ่ะ
เขาว่าลูกนี้นี่นะอ่ะนี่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 
เจอแล้วเหรอ
สีแดง
ฮึบฮึบจึบ
เฮ้ยชึบ
ฮึบจึบ
เก็บไว้นะ
เก็บเลย
อ้าวคุณคาวบอยพี่ฝน
โห สีแดงสวย
เรามีรถไฟคาวบอยแล้ว
รถไฟใส่หมวกคาวบอย
เขาบอกว่าอยู่บริเวณชายหาดของเกาะทางเหนือก็อยู่แถวๆนี้ดิ
งั้นเราก็ต้องลงไปดูก่อน
ใช่ไหมลงมาดูกันเร็ว
ฮึบจึบ
น่าจะหาไม่ยากนะตรงเนี้ย
มาแล้ว เจอไหมอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วโอ้โหพรางตามาก
โอ้อันนี้สีเขาเหมือนกับชายหาดเลยอ่ะ
อันนี้ช็อกโกแลตเหรอ
รถไฟช็อกโกแลตเหรอ
ไม่น่ามีมั้งรถไฟช็อกโกแลตเนี่ย
เออสวยดีนะ
แล้วก็เหลือ ที่ที่ ลึกที่สุด
ที่ที่ลึกที่สุดคืออะไรอ่ะ
ของแผนที่ แล้วก็ที่หมู่บ้านชาลีแล้วมันลึกที่สุดอยู่ตรงไหน
ที่ลึกที่สุดอยู่ข้างใต้หรือเปล่า
ลงไปยังไงอะลึกที่สุดอะ
อยู่ข้างใต้นั้นไงตอนที่เรามุดเข้าไปอ่ะ
เหรอ
ใต้ถ้ำอ่ะ
ใต้ถ้ำเหรองั้นเราก็ไปที่ถ้ำกันไหมอะ
ก็ต้องไปที่ถ้ำไงก็เขาบอกว่าที่ที่ลึกที่สุดไง
ที่ที่ลึกที่สุดแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปถ้ำพี่เอกไปเก็บตรงนี้ก่อนถ้าจะง่ายกว่า
เก็บที่ไหนอ่ะ
เราจะไปเก็บที่ข้างๆคุณชาวชูชูชาว
พี่ชายคุณชูชูชาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ชายเก็บที่คุณชูชูชาวเลยตัวสีแดง
อ๋อรถไฟสีแดงอะเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกตามไปนะ
อ๋อเขาจะอยู่ข้างหน้านู้นใช่ไหมอ่ะทางเข้าเรามา
พี่เอกว่าน่าจะอยู่ในป่า มาเร็วมาเร็วพี่ฝน
กำลังตามไป
จะถึงแล้ว
เอาพี่ฝนขับมาก่อนนี่นะ
แล้วทำไมพี่ฝนนำมาได้อะ
ก็พี่ฝนเปิดได้ก่อน
นี่ข้างหน้านั่นแหละพี่เอกว่าอยู่แถวๆนั้นแหละ
เจอยังอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเขียว
โอ้พี่เอกขับรถไปเร็วกว่า
ๆนี่อ้าวแล้วทำไมพี่ฝนถึงก่อน
เอาไม่รู้สิเมื่อกี้เห็นขับไปเร็วกว่า
มีวาร์ปด้วย นี่ไงเจอแล้วสีเขียว
โอ้อันนี้จะได้เป็นอะไรอ่ะ
เขียวแดงเหมือนเราเลยตกลงนี่ตัวอะไร
เขาคือใคร
ไม่รู้ดิ หน้าคล้ายๆน่าจะเป็นคุณวัวแต่ตัวสีเขียว
อันนี้อันสุดท้ายที่เราจะต้องตามหา
ขี้เกียจนั่งรถไฟแล้ววาร์ปเลยแล้วกันนะ
ว่าไปไหนอ่ะ
วาร์ปไปที่ถ้ำมาดิ
อ๋อตัวสุดท้ายเขาอยู่ที่ถ้ำเหรอ
มาตามมานะตามมา
มาแล้ว
ที่ถ้ำเหรอลึกที่สุดแล้วก็ต้องลงไปทางนู้นนะพี่ฝน
อยู่ข้างล่างที่เป็นนั่นนู่นน่ะที่มันเป็นทางลาดๆลงไปอ่ะ
ตรงนั้นแน่เลยตรงที่เราบอกทุกทีแล้วเขาก็ยังไม่ทำอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็คงทำเพิ่ม
นี่ไง เนี่ยลึกสุดแน่นอนเชื่อพี่เอกมาเร็วมาเร็ว
ลงไปเลย
ค่อยๆเดินอ่ะดิ
เจออะไรเปล่า
ไม่เจอไม่เจอ
ระวังตก
ไม่มี อะไรกันเนี่ย เราโดนหลอก
โดนหลอกเหรอ
เราต้องโดนหลอกแน่นอน
คงหาไม่เจอเองมากกว่า
เหรอ มาเร็วมาเร็ว
ขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ
มาทางนี้ดิส่องไฟให้แล้วเอา
โอ้โหโอ้โหโอ้มันติด
ขึ้นมาดิ
ฮึบฉืบได้แล้ว
งั้นก็อีกที่หนึ่งตรงนี้พี่ฝน
ตรงไหนเหรอ
เนี่ยลงไปได้ลึกสุดก็ตรงเนี้ย
โอ้ ใช่ตรงนี้ที่มันเป็นห้องแห่งความลับมีไข่เยอะๆเจอเปล่า
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ เดี๋ยวหาก่อนนะ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ ได้ยินแล้วตอบด้วย
เจอไหมอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว
ไหนอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเพกเจออยู่ตรงนี้
ไหนอ่ะอยู่ตรงนี้
นี่สีแดง
อ๋อนี่ไงเจอแล้วจริงด้วย
โอ้ไข่แห่งความเหน็บหนาว
หมดยังอ่ะ
เปิดตรงนี้เลยแล้วกันนะพี่ฝนนะ
หมดแล้วเหรอ
เปิดเลยนี่เปิดเลย
โอ้อันนี้ไงที่เราเก็บได้
นี่ไงรถไฟที่มีหิมะทับอยู่น่าสงสารนะเนี่ย
อ๋อ แสดงว่าเขาจะต้องหนาวมากๆแน่เลย
อยู่ในนี้ทั้งมืดแล้วก็ทั้งเย็นแล้วก็ทั้งหนาวด้วย
อันนี้รถไฟคุณคาวบอย
นี่รถไฟคาวบอยอย่างเท่เลยชอบ
เขาใส่หมวกคาวบอยด้วย
พี่เอกเคยเห็นคาวบอยที่ขี่ม้าแล้วก็มีบ่วงบาศนะ เคยเห็นไหม
เคยเห็นในหนัง
ที่เขาใช้จับพวกแกะพวกแพะ
อันนี้คือคุณอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่รู้อ่ะใครรู้คอมเมนต์ไว้ให้หน่อยหน้าตาแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย
กอบลินหรือเปล่า
กอบลินเหรอ กอบลินอยู่กับคาวบอยเหรอ
ไม่รู้สิอาจจะเป็นหนังแต่ละเรื่องหรือเปล่า
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้รู้
อะไรอ่ะ
อยู่ในท่อระบายน้ำ
อะไรอยู่ในท่อระบายน้ำ
อิฐนะมีลูกโป่งเห็นเปล่า
แล้วตัวเขาเหลืองงี้ที่ไหนเรา
เขาอาจจะทำแบบนี้ให้เราดูไง
อ๋อ อันนี้รถไฟช็อกโกแลตเหรอ
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ช็อกโกแลตพี่ฝน
แล้วอะไรอ่ะ
อันนี้มันภูเขาไฟ
ภูเขาไฟรถไฟลาวาเหรอ
ภูเขาไฟไม่ใช่ลาวาภูเขาไฟเห็นเปล่า
รถไฟภูเขาเหรอ
ภูเขาไฟ
อ๋อภูเขาไฟก็ภูเขาไฟ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้สีเขียว
เหมือนหุ่นยนต์น่ะ
น่าจะเป็นไซบอร์กสีเขียว
อ๋อเหรอ คุ้นๆอยู่นะใส่บอกสีเขียวเนี่ย
อันนี้ปุ๊กปิ๊ก
อันนี้ใช่ปุ๊กปิ๊กเหรอ
เนี่ยปุ๊กปิ๊ก
ก็บอกว่าไม่ใช่ฉันลิ้นฉันไม่ได้ยาวขนาดนั้น
นี่แหละนาย
<laughs> อันนี้ใคร
อันนี้ก็คุณแมวเหมียวเหมือนกันหรือว่าจะเป็น คุณหมีหรือเปล่า
หรือว่าเป็นสุนัขจิ้งจอก
ไม่แน่ใจ
อันนี้ไงคุณทหารที่ฝนเอ๊ะ
ใช่ทหารเหรอ
ทำไมหมวกเขาเป็นงั้นน่ะ
เขาเป็นนักสืบหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เขาเป็นนักสืบเปล่า
นักสืบมาน่ากลัวแท้ แล้วก็คนสุดท้าย นี่ไม้
อันนี้เป็นลายไม้เหรอ
เป็นลายไม้สวยมากเลยข้างหลังมีอะไรล็อกไว้ด้วยนะ
ไม่รู้เขาเป็นไม้โอ๊กถังโอ๊กหรือเปล่า
อ๋อ ถังนี่เปล่าถังไม้โอ๊กอ่ะ
น่าจะใช่อ่ะนะ
น่าจะใช่เอาละวันนี้ก็ตามหาจนครบเลยในแพทนะยกเว้นตัวที่ต้องซื้อเท่านั้นนะทุกคน
สุดยอดไปเลยนั้นเนี่ย
ใช่แล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย